สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ขออัปเดตนะครับผม อีกครั้งนะครับสำหรับท่านสำหรับท่านที่มองหารถใช้นะครับ วันนี้ผมนะครับ มานำเสนอรถ TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับผม รถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม ประวัติเดิมคันนี้นะครับ เคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับผม เคยเป็นรถป้ายเหลืองมาก่อนนะครับ นี่ก็เปลี่ยนจากป้ายเหลืองมาเป็นป้ายดำนะครับ มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถใช้นะครับผม ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ หรือดูรถที่ได้อ่าดูรถได้ที่บ้านแต้นะครับ ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับผม พิมพ์คำว่า ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ตามด้วยคำว่า อาร์ ไอ เอ็น ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับผม ก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับ อ่า พี่น้องท่านใดก็สนใจนะครับผม มาดูได้นะครับ มาทดลองขับได้นะครับ คันนี้มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็บันไดข้างด้วยนะครับผม ในรุ่นนี้ครับพี่น้องนะครับสามารถแปลงโฉมอ่าเป็นปี สิบเจ็ด ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องอ่าแต่งเติมอะไรนะฮะซื้ออุปกรณ์ไฟหน้าตัว สองพันสิบเจ็ด กับกระจังและกันชนหน้ามาใส่ก็ประกอบได้เลยนะครับผมอ่าถ้าหากทางลูกค้าทำไม่เป็นก็บอกผมได้นะครับผมนะฮะเราจะแต่งให้ท่านนะครับผมอ่าหรือจะเอาสภาพนี้ไปใช้ก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องช่วงล่างเกียร์จบเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไร เอาไปใช้งานนะครับ ขับทำงานได้เลยขับทางไกลได้เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ กับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมส่งให้ฟรีโดยไม่ไม่ไกลเกินนะครับผมนะจะมารับเองนะครับ เรามีค่าน้ำมันให้เต็มเต็มถังนะฮะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ มาทดลองขับได้ เอกสารรับประกันว่าโอนได้ทั่วประเทศแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าซื้อไปแล้วจะโอนไม่ได้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับ รถของเราถูกต้องตามกฎหมายนะฮะนี่บางคนบอกว่าทำไมถูกจังอะไรประมาณนี้นะครับโอนได้รับประกันโอนได้นะครับผม มีเล่มเอกสารครบนะครับ สนใจมีข้อซักถามถามได้นะครับผมนะครับ ดูคลิปแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่นะครับคันนั้นเป็นรถบ้านนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับท่านนี้ท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ก็บอกผมมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ ที่ติดตามนะครับทางเพจมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมฝั่งนี้ล็อกนะครับผมล็อกนะโอ้เปิดได้อยู่นะครับอาจจะให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับนะครับ มันจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ พี่น้องครับอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับบอดี้คอนโซลสวยนะครับ นี่คือคู่มือรถยนต์นะฮะจะอยู่ในซองนี้นะครับ นะครับคู่มือนะครับผม นะครับแผนรายการเต็มนะครับ อ่ากรกฎานะครับหกเจ็ดนะครับ กรกฎาหกเจ็ดนะครับ มือนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ นะครับ รถลำดับที่ ที่หนึ่งนะครับผมโอ้รถมือเดียวเลย รายการเต็มนะครับรถมือเดียวนะครับผม นะฮะ สนใจก็โทรมาก็ได้กันนะพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ ย้ายมาจากกทมนะครับผมทะเบียนเดิมเก้า เก้ากกกกกทเก้าศูนย์สามแปดนะครับ อ่ะพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายมาเด้อพี่น้องครับผม โอ้ ได้รถมือเดียวใช้ก็ถือว่าคุ้มนะครับพี่น้องนะครับ รายการเต็ม คุ้มค่านะครับผมนะคุ้มค่านะครับพี่น้อง สนใจก็ทักทายมาได้เด้อครับเด้อนะครับรถมือมือเดียวนะครับผม อ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามสนใจก็ทักทายมาก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ